สวัสดีครับบาง
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ผ่านพิธีการชั่งน้ำหนัก
ครับผม
ในแบบเรียกว่าบัตรวันรายการหลักอ่ะ
ใช่ใช่
ครั้งแรกเป็นไงบ้างครับ
ครับผม ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดๆครับผม ก็ได้ชกวันระดับวันใหญ่ในเป็นครั้งแรกครับผม ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดๆครับผม
ทำน้ำหนักในรายการนี้มีความกดดันไหม
ไม่มีความกดดันครับ น้ำหนักผม140ปอนด์นี่ผมทำสบายๆครับ
โอ้นี่เราน้ำหนักแบบชิวๆสบายๆเลย
ใช่ใช่ครับผม
แล้วคู่ต่อสู้เราได้ดูบ้างเป็นนุยเป็นไง
ผมเพิ่งได้ดูที่ว่าทางวันก็ส่งเทปมาให้ดูครับผม
ครับ
ก็ก่อนหน้านี้ก็รู้ตัวว่าเปลี่ยนคู่ชก1อาทิตย์ครับผม ก่อนหน้านี้1อาทิตย์ก็คู่ต่อสู้เขาไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับ ก็ นักชกต่างชาติของวันนี้เขาไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับเขาเก่งเขาทั้งเก่งทั้งแข็งนะครับเราประมาทไม่ได้ครับผม
ไฟนี้ดูเหมือนว่าเป็นนุยใหญ่ๆกว่าเราเลยนะกังวลไหม
ก็ไม่กังวลครับผมสบายๆครับผมไม่ซีเรียสขอแค่เราทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับผม
เจอใหญ่กว่านี้ไหมครับ เคยเจอตัวใหญ่กว่านี้ไหม
คือ ไทสันครับผม <laughs> ใช่ครับผมใหญ่สุดครับสูงครับ
ไทสันนี่ใหญ่สุดเลยไหม อ๋อไทสันนี่ใหญ่สุดเลยนะแล้วกับญี่ปุ่นนะ
ใช่ใช่ครับผม อะไรนะครับ
ไทจูอะไทจูเป็นไง
ไทจวนเขาก็สูงแต่ว่าเขาบางครับผม
อ๋อเขาบางเหรอ
ครับผมรูปร่างเขาบางแต่ว่าก็สูงมาก
แสดงว่าเจอกับเบนนุยนี่สิวสิวชิวๆใหญ่แค่นี้ไม่เท่าไหร่
ใช่ ใช่ครับผม
อ่ะสุดท้ายครับทิ้งท้ายครับอยากจะฝากบอกอะไรถึงแฟนๆมวยที่จะรอเชียร์เราในเช้าวันเสาร์ที่4นี้ครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเสกสรร อ.ขวัญเมืองครับก็ฝากพี่น้องแฟนมวยทุกๆท่านครับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันที่4 พฤศจิกายนนี้ครับวันเสาร์นะครับวันเสาร์ตอนเช้าแล้วก็ ถ้าพี่น้องแฟนมวยมาเชียร์ที่สนามไม่ได้ก็สามารถเปิดช่อง 7 SD นะครับกดหมายเลข 35 เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปครับผมก็ ผมสัญญาจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก็จะชกให้สนุกดูเดือดเพื่อพี่น้องแฟนมวยแน่นอนครับก็จะชกให้ถูกใจโปรโมเตอร์ด้วยก็ฝาก เป็นกำลังใจผมด้วยขอบคุณครับ
เดี๋ยวทิ้งท้ายหน่อยบัง
ครับผม
ปกติได้โบนัสประจำเลยไหม
ครับผม
ครั้งนี้มา1,700,000เนี่ยเราจะได้เห็นไหมโบนัสเนี่ย
<laughs> โอ้ไฟนี้โบนัส ผมถือว่ามันเยอะมากถ้าได้นี่มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากครับผม
โอ้ยครั้งแรกคุณก็สร้างความมหัศจรรย์ไปแล้วนะ
ใช่ครับผมครั้งแรกก็เคยได้700,000ครับวันนั้นชกวันเกิดด้วยวันนั้น พี่ชาตรีศรียอดธงเขาให้แบบเป็นของขวัญวันเกิดด้วยครับวันนั้นก็ดีใจมากครับ ก็ตั้งแต่ชกวันมาไอ้วันมาก็วันลุมพินีใน6ครั้งนี่ ได้แบบค่าตอบแทนที่แบบสูงมากครับไม่คิดว่าตัวเองจะได้เยอะขนาดนี้ครับต้องขอบคุณวันแล้วก็วันลุมพินีครับผมที่ทำให้ผมมี แบบชีวิตครอบครัวของผมแบบดีขึ้นเป็นอย่างมากก็ขอบคุณจากใจจริงๆครับ
สุดท้ายนี้ครับเราหวังว่าเราจะเห็นความมหัศจรรย์ของบังอีกครั้งนะครับ
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับบัง
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ